เอา
มันไม่ไหม้หรอกเอามาจุดนี้ก่อนให้มันไหม้
เอา
ตีก็นายกไอ้บุรีนะ บุรีน้ำบุรีชน
เอาเลยครับ
ไปกลัวทำไม
เรียบร้อย สวัสดีครับสวัสดี FC ทุกท่านนะครับผม วันนี้ก็ยินดีต้อนรับครับเข้าสู่ช่องบ.เบียร์ ดั้มซิ่งเนาะ FC เนาะ หลังจากที่ ห่างหายกันไปนานครับช่วงนี้ ป๋าเหลาพามารับงานใหญ่ครับ ทีมงานครับทีมงาน ถมปั๊ม ถมสร้างปั๊มน้ำมันนะครับตรงนี้ก็งานก็เยอะพอสมควรครับ กำลังเส้นหัวหมูครับนี่ทีมงานนี่ก็อยู่ปากบอครับเคลียร์ลิงเลย เคลียร์ลิงหน้างานครับคนที่ถมก็ถมไปครับ ตอนนี้ เจ้าของที่มาแล้วครับ
ทำเป็นระดับ
ลูกสาวสวยครับ
อันนี้มีโอนอันนี้บอง
ไม่นั่งถือ วัวตะปลายไทยลูกก็จะดาว
กำลังเจรจาครับช่วงนี้ก็ไม่มีอะไรมากมายครับกำลังคุยกัน ว่าจะถมถึงไหนแน่เอาตรงไหนแน่นอนครับให้มัน มาตรฐานนะครับ หัวหมูก็ไล่หัวครับ
ว่า
ดูในหน้าครับในหน้านี่ถือขวดอย่างเดียวเลย โอ้
อย่าไปใส่ให้แกเยอะคันเนี้ย พังหมดแล้ว
แกบอกว่า
ใส่พอดีพอดี
พื้นที่ถมก็ น่าจะประมาณ ราวๆ 6-7 ไร่ครับ สูงประมาณ3 เมตรกว่านะครับก็เยอะพอสมควรครับ แล้วแถวนี้มันหาดินยากครับแถวนี้หาดินยาก ก็ไม่รู้ว่าเรา จะมีดินเต็มไหมนะครับนะ
ขาเร็ว
มันวิ่งได้2 วันนี่เนาะ
ก็ รอชมกันนะครับ ทีมงานป๋าเหลาเจริญทรัพย์ ป๋าเหลานะครับ คู่กับป๋าเหลิมนะครับนี่ทีมงานป๋าเหลิม เจอกับป๋าเหลาครับป๋าเหลิมเฝ้า ที่เทครับส่วนป๋าเหลาวิ่งข้างนอกครับ นี่ ทีมงาน
คันนี้แหละแข็ง
ตอนนี้ก็รอครับรอเวลาครับรอฤกษ์รอยามนะครับนะ ตามประเพณีตามความเชื่อครับของ ส่วน ตัวนะครับของแต่ละบุคคลครับความเชื่อ แล้วแต่เรานับถือครับ นี่ก็เตรียมสถานที่เรียบร้อยครับมี เขาเรียกว่าอะไรนะประทัดครับประทัด บ้านผมเอิ้นกระโพกแล้วครับ นี่ มีอยู่2 เส้นครับ ไก่ยังไง ไก่จูดยัง อ๋อ เอาตอนที่ตั้งฝุ่นก่อนเนาะ
แล้วก็มาจุด
เราก็จะมาจวดเลยเนาะ นี่ครับ
วันไหว้วันนี้ไม่
รอทำพิธีครับ
ใส่ตรงเลย
ใช้ตรง
พูดไงบอย
ไงครับ อันนี้ก็ เจ้าของที่กำลังเริ่มทำพิธีแล้วครับ
สัมพุทธัสสะ สัพเพกาเมจรูเปกิริสิขารตเตจันจลิเตวิมาเน ทีเปรเต
ตามความเชื่อนะ
จรุวนะหะเอ เอหวัตุไมเอเตภุมมาจยันตุ เอวาทละทละวิสเมยกกันตปนาตาติทันตา สันติเกยังมุนิวราจนัง
ทีมงานก็มาแสดงความยินดีด้วยครับ นะครับนะก็เดี๋ยวเราจะทำการ ถมให้เสร็จครับตรงนี้ เดี๋ยวถมให้เสร็จหมดเลยนะครับ ก็ น่าจะอีก ไม่เยอะเท่าไหร่ครับประมาณราวๆ1,000 กว่าเที่ยวครับ
จบสำเนา ที อยู่บนยอดเขา ทอง
ก็วิ่งอยู่2ทีมงานนะครับทีมงานนี้ก็วิ่งปากบอนะครับเคลียร์ลิงก์หน้างานครับ ส่วนทีมงานผมก็ วิ่งเอาดินข้างนอกเข้าครับ นี่ก็เกือบเสร็จแล้วครับพิธีเรา เจ้าของที่ก็ ปักธูป จะเฝ้าไปเลย
ผลไม้
นี่
แม่ตัวตื้อเลย
<laughs> ปักที่ ผมพาเดินดู หน้างานนิดนึง นี่ ก็พื้นที่ตรงนี้ ทีมงานป๋าเหลาได้ ถม ไป เกือบครึ่งแล้วครับ น่าจะเกินครึ่งกับทีมงานอีกทีมงานหนึ่งนะครับ นี่เดี๋ยวพามาดูด้านบนหน่อย นี่ครับ ก็ประมาณนี้ครับ พื้นที่เยอะครับ เยอะพอสมควรครับ ดูดินป๋าเหลา มาตรฐานมากครับดินป๋าเหลาเนี่ย แข็งโป๊กครับ ดินดานนะครับ นี่ โอเคครับ แน่นๆเน้นๆ สุดจัดครับ ก็ นู่นแหละครับเป้าหมาย ถึงธงนู่นแหละ ก็ถือว่า งานใหญ่พอสมควรครับ อันนี้รอยดินใคร ดินไม่ค่อยสวยเท่าไหร่ครับ ชั้นล่างนี่ น่าจะเหลือประมาณ ชั้นหนึ่งจะหมดดินประมาณ500เที่ยวครับประมาณ500เที่ยว ทั้งหมดมันประมาณ3ชั้นครับ3ชั้น ก็ ประมาณ1,000 กว่าเที่ยวครับ แต่ไม่รู้ว่าเขาจะเอาเพิ่มเติมหรือยังไงไหมนะครับก็รอชมกันต่อไปนะครับ ว่า ทุกอย่างมีการเปลี่ยนแปลงได้ครับ เอาเดี๋ยวเราติดตามผลงานกัน ตอนต่อไปเนาะว่าทีมงานป๋าเหลาเราจะ จัดการได้แค่ไหนครับสำหรับคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องบอเบียร์ ดั้มซิ่งด้วยครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปนะครับเนาะสวัสดีครับ